สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรรี่มีซีรีส์แนวโรแมนติกวัยรุ่นสร้างแรงบันดาลใจอย่างเรื่อง Story of Youth and Love มาแนะนำกันนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้นำแสดงโดยคู่จิ้นต่างวัย เคมีล้นจอแบบสุดๆ นำแสดงโดยหยางจือ นางเอกหน้าหวานมากความสามารถกับผลงานที่สร้างชื่อเรื่องมัทุรสหวานล้ำ เรื่องนายเย็นชากับยายปลาหมึก สวมชุดนักเรียนย้อนวัยในบทบาทของหวงอิงจือ ส่วนพระเอกของเรานะคะ ก็คือฟ่านเฉิงเฉิงค่ะ ไอดอลสมาชิกวง Next นะคะ เป็นน้องชายคนเดียวของซุปตาจีน ฟ่านปิงปิงนั่นเองค่ะ ผลงานที่สร้างชื่อให้กับน้องก็คือ เรื่องอาณาจักรวิญญาณนะคะ ฟ่านเฉิงเฉิงรับบทเป็นเจียงอี้ ยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่ร่วมเสริมทัพในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ อาทิเช่น จูเหยียนม่านจือ จินชื่อเจีย หวังเฉียนเย่ ปักหมุดตั้งตารอชมซีรีส์เอาไว้ได้เลยค่ะ Story of Youth and Love เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนครอบครัวทางตอนเหนือที่มีเด็กหนุ่มสาวลูกคนเดียวทั้งหมด เจ็ด คน เติบโตมาด้วยกัน คอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน จากคำมั่นสัญญาในวัย สิบเจ็ด ปี สู่การสอบเข้าที่เร่งรีบในวัย สิบแปด ปี การบรรลุนิติภาวะทำให้คำมั่นในวัยเด็กค่อยๆสลายไป หวงอิงจือเป็นเพียงคนเดียวที่ไปปักกิ่ง ส่วนเจียงอี้ต้องห่างไปไกลถึงสหรัฐ ส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆก็แยกย้ายกันไปเผชิญชีวิตของตัวเอง เหล่าเพื่อนซี้พี่น้องร่วมสาบานค่อยๆห่างหายกันไป คำถามที่ว่าคุณชอบใครในวัย สิบเจ็ด ปี ยังคงค้างคาอยู่ในใจของพวกเขาแต่ละคน กลายเป็นสิ่งที่ฝังใจและยากจะลืมลง สิบ ปีแรกของศตวรรษใหม่กำลังจะผ่านไป พวกเขาที่เพิ่งก้าวเข้าสู่สังคมผู้ใหญ่วัยทำงาน ได้รับความบอบช้ำ ความเจ็บปวดจากการเดินตามหาฝันและการทำฝันให้เป็นจริง ความรู้สึกในวัยเด็กกลายเป็นดาวนำทางที่ส่องประกายอยู่ในใจ อิงจือต้องการให้กลุ่มดาวคันไถเจ็ดดวงกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และทำให้เธอตระหนักได้ว่าคุณชอบใครในวัย สิบเจ็ด ปี เป็นคำถามที่เธอต้องตอบให้ได้ เป็นไงบ้างคะกับเรื่อง Story of Youth and Love ตอนม.ปลายต่างคนต่างแอบรัก แต่เพราะความไม่เข้าใจกันไม่ได้เจอกันนานนับสิบปี เมื่อพบกันอีกครั้งก็ไม่สามารถห้ามรักได้อีกต่อไป มารอดูความรักของหวงอิงจือกับเจียงอี้กันเร็วๆนี้นะคะ จะออนแอร์วันที่ สิบเก้า มกราคมค่ะ ทางช่อง Youku มีทั้งหมด สามสิบสอง ตอนค่ะ
แพนนี่แพรรี่เล่าซีรี่ย์ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ